เบสคำสิงห์สวยอารมณ์ดี พร้อมรักสุขภาพแบบสุดๆ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้าน ซึ่งงานนี้ก็ไม่พลาดที่จะหยิบกีตาร์ตัวโปรดออกมาเล่น พร้อมกับร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟัง อย่างที่ก่อนหน้านี้เคยได้เห็นสาวเบสได้แสดงความสามารถแล้วนั่นเองค่ะ แต่ครั้งนี้ดูจะถูกใจ จนทำให้ทางเครื่องดื่มชื่อดัง ได้ดึงตัวสาวเบสและ location นี้ เพื่อให้สาวเบสเองได้มาเล่น และโฆษณาผลิตภัณฑ์ให้นั่นเองค่ะ โดยสาวเบสก็สามารถทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้งดีดกีตาร์และโฆษณาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม plant-based และโชว์การดื่มที่ทำเอารู้เลยว่าสดชื่นอย่างมากแน่นอน ซึ่งงานนี้ทางเย็นดริงก์ plant-based ได้วางจำหน่าย 4 รสชาติ กาแฟเอสเย็น โกโก้เย็น ชาเขียวเย็น ชานม brown sugar ซึ่งแน่นอนว่าดื่มอร่อยย่อยง่ายได้ประโยชน์ เพราะไม่มีส่วนผสมของแลคโตสนั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้สาวเบสเองก็ได้บอกสถานที่ซื้อผลิตภัณฑ์นี้เป็นที่เรียบร้อย ถ้าใครต้องการสนับสนุนสาวเบสและรักสุขภาพแบบสาวเบส สามารถไปหาซื้อมาลองดื่มเหมือนสาวเบสได้เลยนะคะ น่าจะสดชื่นสดใสเหมือนสาวเบสแน่นอน แถมครั้งนี้สาวเบสก็ออกมาลงเสียงโฆษณานี้ด้วยตัวเองยิ่งทำเอาแฟนคลับแห่ชื่นชมไม่มีหยุดทั้งความสวยความเก่งของสาวเบสเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสาวเบสเสมอ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ